เราจะทำแพรแบบนี้นะคะ เราจะใส่พิมพ์ขนาดสองปอนด์นะคะ ที่เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยมนะคะ หรือถ้านักเรียนอยากจะได้เยอะๆ ก็สามารถที่จะใส่ในพิมพ์ขนาดเก้านิ้วได้นะคะ ก็สามารถที่จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ลูกนะคะ แต่อันนี้จะได้สามลูกนะคะ ลูกละยี่สิบห้ากรัมนะคะ หรือนักเรียนจะใส่ในพิมพ์ขนาดเป็นทรงกลมแบบนี้ก็ได้นะคะ คือได้ทุกแบบนะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบทำแบบไหนนะคะจะใช้พิมพ์ ขนาดสองปอนด์นะคะ แต่เป็นพิมพ์รูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะค่ะใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ ขึ้นรูปขนมปังนะคะ เราก็จะมาทาพิมพ์ ด้วยเนยขาวนะคะ เนยขาวค่ะที่เราจะใช้ทาพิมพ์ตัวนี้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ขนมปังติดในในพิมพ์ของเรานะคะ เราก็ทาทั่วเลยค่ะ ข้างล่างขอบ ทุกขอบค่ะ ทาหมดเลยค่ะ เมื่อเราทาแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะ เอากระดาษไขมาลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็วัดขนาดของพิมพ์ของเรานะคะ วัดขนาดเอากระดาษไขขึ้นมาสูงกว่าพิมพ์ประมาณสักหนึ่งเซนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดกระดาษนะคะ ทุกด้านเลยนะคะ ให้สูงกว่าพิมพ์หนึ่งเซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาพิมพ์ วางตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้กรรไกรตัดตรงมุมเลยนะคะ ตัดเข้าไปเลยค่ะ มุมซ้าย ตัดมุมซ้าย ตัดมุมขวานะคะ แล้วก็ตัดมุมนี้อีก อีกสองมุมนะคะ ทุกมุมเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษ เข้าไป อ่า ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดเอาตรงนี้ออกเลยก็ได้ค่ะ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ขึ้นรูปขนมปังเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ในพิมพ์นี้เลยนะคะ จะเป็นขนมปังแพรค่ะ หรือว่าถ้า นักเรียนต้องการ ต้องการที่เป็นแพรแบบผืนใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะใช้พิมพ์ขนาด เก้า นิ้วได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่อันนี้พิมพ์ขนาดเท่ากับเค้กสองปอนด์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรูปด้วยกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะทำอ่าเป็นแบบสองปอนด์นะคะ เราจะตัดเก้าลูกนะคะ ในลูกละ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ อ่า ยี่สิบห้า กรัม เราก็ตัดไว้ก่อนค่ะ เราจะตัดไว้ก่อนนะคะ เก้า ลูกนะคะ อ่า ทั้งหมด เก้า ลูกนะคะ แล้วอย่าลืมปิดทุกครั้งนะคะ ถ้าเราตัดขนมปังเสร็จแล้วอย่าลืมปิดด้วยพลาสติกนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ เนื้อขนมปังเจออากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลึงค่ะ อ่า วิธีการคลึงนะคะ อ่า เราก็ตัดฟองอากาศก่อนค่ะ วิธีการคลึงนะคะ เราก็ เอามา คลึง ให้มันเป็นกลมๆนะคะ เบาๆ คลึงซ้ายวนไปนะคะ วนไปแบบนี้นะคะ ก็จะกลมๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วข้างล่างมันก็จะเป็นก้นหอยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จับนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะ เนียนๆ เอาเนียนๆไว้ข้างบนนะคะ วิธี อย่างนี้ค่ะ แล้วก็คลึงไว้ก่อนนะคะ หรืออีกคลึงอีกแบบก็ได้ ถ้าใครทำแบบนั้นไม่ถนัดก็สามารถทำแบบนี้ได้ค่ะ ดึง ดึง อ่า แล้วก็ให้มันกระจุกอยู่ข้างล่าง นี่ อย่างนี้ค่ะ ดึงให้ความเนียนอยู่ข้างบน ค่ะ แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับตะเข็บ ให้มันติดกันอย่างมิดชิดนะคะ เดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมาค่ะ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่ จับตะเข็บให้มันติดกันนะคะ อ่า เราก็เอาข้างเนียนๆอยู่ข้างบนนะคะ นี่ค่ะ อ่า อีกรอบหนึ่งค่ะ ดึง ดึงลงไปนะคะ ดึงลงไป ดึงลงไปให้มันเป็นก้อนกลมๆ ดึงเพื่อที่ความเนียนมันก็จะได้อยู่ข้างบน หน้าขนมปังเราก็จะได้เนียนนะคะ ถ้าเราไม่คลึงให้มันเนียน เนื้อขนมปังของเราจะออกมาไม่สวยนะคะ มันก็จะเป็นเส้นเป็นขรุขระแบบนี้นะคะ อันนี้เราหาความเนียนค่ะ ก็จะเนียน อ่า พอได้เนียนแบบนี้ปุ๊บ อ่า ข้างล่างเราก็จับ จับตะเข็บให้มันติดกันแบบอย่างสนิทเลยนะคะ แล้วก็เอาวาง เอาเนียนๆวางข้างบน อย่างนี้นะคะ อันนี้คือขนมปังแพรนะคะ คือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ สามารถ เมื่อเราอบเสร็จแล้วเราสามารถเอาไปจิ้มนมได้ค่ะ จิ้มไส้สังขยาได้ค่ะ สำหรับขนมปังตัวนี้นะคะ บางคนที่ไม่ชอบไส้ก็สามารถกินเปล่าๆได้ค่ะ เพราะว่าความอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่พิมพ์ค่ะ ไม่ต้องใส่ติดกันนะคะ ใส่ห่างกันนิดนึง เราจะใส่ห่างกัน เพราะว่าเดี๋ยวขนมปังมันจะฟูขึ้นมานะคะ ลูกต่อไปเราก็ทำแบบนี้อีกค่ะ ครึ่ง คลึงจนมันเนียนแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จับนี่มันจะเป็นก้นหอยตรงนี้ แล้วก็จับให้มันติดกัน อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เอาเนียนๆอยู่ข้างบนค่ะ ให้ให้ได้เนียนๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็วาง แล้วก็คลึงอีกค่ะ คลึงนะคะ เนียนๆค่ะ แล้วก็จับตรงนี้ จับให้สนิทนะคะ โอเคค่ะ อ่า อ่านี่ก็คือขนมปังแพรนะคะ เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นอีกเท่าตัวนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะ อ่านี่คือขนมปังแพรนะคะ เราจะทาเนย เอ้ยทาไข่ ไข่นมก่อนนะคะ อ่าทาบางๆนะคะ ทาบางๆ เช็ดบางๆนะคะ อย่ากดแรงนะคะ ทา ทาทุก ทุกลูกเลยนะคะ สำหรับขนมปังแพรตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะจิ้มนมจิ้มอะไรก็ได้นะคะ จิ้มสังขยาอะไรก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินไส้นะคะ นี่ค่ะ เราจะอบ อ่า ตัวนี้เราจะอบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็จะอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ อ่า อันนี้เราวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราวอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เราก็จะอบประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ อ่า เราจะอบ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะ อ่า ขนมปังแพรเราก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราจะเอาขนมปังมาทาเนยนะคะ ทาที่ที่ตอนร้อนๆเลยนะคะ อ่า เราก็จะทาให้มีความเงาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ขนมปังแพรนะคะ ขนมปังตัวนี้นะคะ เราสามารถเอาไปจิ้มนมจิ้มสังขยาได้หมดเลยนะคะ หรือว่าบางคนก็ไม่ชอบในการที่จะใส่ไส้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ยกขึ้นมาเลยค่ะ อ่า นี่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นขนมปังแพรค่ะ โอเคค่ะ เราก็พักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะ อ่าใส่ในแพ็กเกจของเราได้นะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ สีในกล้องอาจจะเข้มนิดนึงนะคะ แต่ของจริงนั้นสวยมากค่ะ